ของจริง
ครับ
ซื้อแล้วคุณรู้ตั้งแต่เมื่อไหร่คุณไม่ได้ปลูกคุณจะโอ้ย
ใช่ครับ
มันไม่เหมือนข้าวผัดเลยเนาะมันบอก
ใช่ครับ
ถ้ามันเหมือนข้าวผัดซื้อข้าวผัดหน่อยก็ข้าวผัดเราก็ได้กินอิ่มอยู่เลยเนาะ
<laughs> ครับ
อันนี้มันต้องปลูกจ้า
ครับ
เออ
อันนี้ยังไม่ได้ปลูกเลยจะไปเอาผลแล้ว
อืม
ครับ
ไม่มีไม่ใช่
ครับ มันก็เลยเป็นเหยื่อของ พวก
มิจฉาชีพ
มิจฉาชีพที่หาผลประโยชน์กับ
อย่าลืมว่าคนทุกวันเละคนนะ
หาลาภสักการะจากคนที่มีทุกข์
แม่แม่แม่ แม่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 
ถูกต้องเลยนะครับแม่
ถูกต้อง
มันเหมือนเป็นการหาลาภจากคนที่เขามีความทุกข์อยู่แล้ว
มีความทุกข์
ครับ
พอเหมือน เป็นมันทำเป็นอาชีพเลยแหละนะ
ครับ
เอ๊ ถึงผู้ที่เข้าไปเนี่ยควรจะมีปัญญาดู
ครับ
เอ๊ะมันก็ไม่ยากเลยเนาะปัญญาเลย
ครับ
เอ๊ะ มันจะยากอยู่ท่าไหนพระพุทธเจ้าก็บอกเราอยู่เดียวนี่
ครับ
ทำไมต้องไป มันซื้อได้อย่างนั้นเหรอถ้าซื้อได้คนมันเป็นเอาอาหารไปตั้งโอ้ยคนรวยของเราก็ไม่ต้องมาทุกข์คุณเอ๋ยแค่นี้มันก็คิดออกแล้ว
ครับ ครับ ครับ
นี่คือความจริงแมนบอ
ครับ
เขารวยซื้อเอาที่ไหนก็ได้
อืม
รวยมันยังซื้อไม่ได้เลยเนี่ย
ครับ ถูกต้องเลยฮะ
จะบอกให้เพราะว่า สภาวะธรรมเนี่ย มุเนี่ยมันจะไม่ใช่ของซื้อเด้
ครับ
มันซื้อเอาไม่ได้ถ้าอย่างนั้นพ่อใหญ่ทักษิณได้ก้อนมูลว่ารวยได้หลายซ้ำแจกลูกแจกหลานหมดเลยว่า
แล้ว ใช่ <laughs>
คนรวยเนาะ
ครับ ครับ
โอ้ คุณต้องมีปัญญาตรงนี้หวนกลับไปคิดใหม่ซะ
ถูกครับ เพราะว่าตรงนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับรวยกับจนเลย ครับ
เอาที่เขาได้มาเนี่ยเห็นบ่
ครับ
มันแค่ความรู้สึกไม่ได้ซื้อสักบาทนี่
ครับ มันเป็นความรู้สึกที่เราปล่อยวาง แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะแม่ ตอนนี้มันถึงได้ ไม่ใช่ว่า
ไปซื้อเอา
รวยแล้วมีเงินจะซื้อได้จริงๆมัน หลายคนไม่เข้าใจ
เอ๊ะมันน่าจะเข้าใจนะ
ครับ
ถ้ามันซื้อได้อย่างนี้มันได้หมดทุกคนเหรอ
ครับ
ไม่ได้แต่คนจนมากๆอะเนาะมันบอก
ใช่
คนรวยได้หมดเนาะ
<laughs> คนรวยได้หมดแหละฮะ
โอ้โอ
ถ้าเป็นอย่างนั้น
้ ลืมไปนั่งโอซะนะคุณเอ๋ย
<laughs>
ไม่เชื่อแม่ก็ไปพิจารณาเหตุเอาเลย
ครับ
แม่ก็ไม่เคยได้ยินแม่ได้ยินนี่แม่โอ้สลดใจอยู่เดี๋ยวนี้
ใช่ครับแม่ มันน่าสงสารผม นี่แหละบางที ผมก็เคย ผมยังรู้สึกว่าผมยังรู้สึกผิดกับบางสิ่งบางอย่างที่
มันพลาด
ครับ มันพลาดไป
มันก็แก้ได้อยู่
บางที
อย่างนี้เราทำใจอยู่เนี่ย
คนที่ เก็บเงินเก็บทองมาเพื่อจะเอามาเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวก็ต้องเอาไปซื้อธรรมะอย่างเงี้ย โอ้โห มัน เพราะอะไรเพราะความเชื่อ
เพราะความเชื่อเพราะความอยาก
ครับเพราะความเชื่อความอยาก
ก็อยากนี่แหละทำให้เราเชื่อเขา
ครับ ครับ
ความอยากนี่เลยทำให้เราผิดพลาด
ครับ
เมียนบ่
ครับ
คนที่เขาทำนั่นเขาก็ความอยากเขาเลยผิดพลาดชีวิตของเขาเหมือนกัน
ครับ
แบบนี้ไอ้คนอยากได้นี่ก็อยากได้เด้
อืม
นั่น
ครับ
โอ้ อยากให้มีปัญญา
ครับ
อยากให้สังเกตเด้อ
ครับ
คิดพิจารณา เป็นไปได้หรือถ้าคนซื้อได้เนี่ย พระอรหันต์ คนรวยเป็นทุกตัวทุกตน
ครับ ถ้างั้นพระ
มันคงจะไม่ได้เฉพาะคนจนเท่านั้นหรอวะ
ครับ
ไม่มีเงินซื้อ
ใช่
แมนบ่โอ้ยง่ายจะตายพวกคุณเอ๋ยไปพิจารณาเอาเลยไปนั่งพิจารณาในวินาทีนี้เลย
ใช่ครับ <chuckles> ครับ ครับ เนี่ยบางทีมัน ต่อให้ รู้สึกว่าเรามีปัญญาก็ยังถูกความเชื่อหลอกหลอนนะแม่ เนี่ยบางที
ขนาดมีปัญญากิเลส
ครับถูก
มันยังหลอกเราอยู่
ครับ ใช่
โอ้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 
เนี่ยฮะแม่บางทีมัน โอ้ ไอความเชื่อของคนนี่
โอ้มือขนาดนี้
มันออกยากจริงแล้วจะไปบอกว่าให้เขาไม่เชื่อก็ไม่ได้ด้วยนะ
บ่เดี๋ยวเขาเสียเลย
เพราะฉะนั้นเขาต้อง มันจะต้องเกิดปัญญาด้วยตัวเองอะแม่ตรงเนี้ย
อันนี้แม่ก็ไม่ว่าหรอกเนาะแต่แม่ก็เตือนแล้วนะที่จะกลับไปพิจารณามันจะไม่เป็นอย่างแม่พูดไหมแม่คิดว่า
ครับ ครับ ครับ
แม่พูดไม่ผิด
ครับ
อันคงจะเป็นอย่างนี้ละมั้งอันที่เขาเป็นนั่นเป็นนี่เขาว่าเขาได้ไอ้พวกเขา
ครับ
พวกเป็นที่ไปอะไร
ครับ
เขาก็ถือของเขา
อืม
เขาก็ว่าเขาเราเอง
ครับ
โอ้
ครับ
เชื่อว่ามันเชื่อนั่นนี่ก็ได้ก็เชื่อก็โดดดีพลที่นั่นลัทธิเนาะ
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ เพิ่งเริ่มขึ้นมาใหม่ๆ
ครับ
ยังหนักเลย
ครับ
ทำไมต้องมาทำเอาเรื่องของความจริงให้ไปเป็นความไม่จริงเนาะ
ครับ
มันจะเริ่ม พวกมาทำให้มันเสื่อม
แม่คงได้ดูเนาะ ได้ดูอยู่เนาะที่เกี่ยวกับไอ้เรื่องความเชื่อลัทธิอะไรพวกเนี้ยเนาะ เห็นอยู่เนาะ
ก็เห็นอยู่
ครับ
ก็เลยเห็นเคยได้ยินอยู่
ครับ
แรกแม่ก็ไม่เข้าใจหรอกแม่ก็เป็นเหมือนเขา
ครับ
ไปไหว้นั่นไหว้นี่คือเขาลัทธิของเขาเนาะ
อืม
ถ้าไหว้นั่นไหว้นี่คือกันนั่นล่ะ บาดนี้พอเรามาปฏิบัติแล้วบาดนี้ มันไม่ใช่แล้วบาดนี้ แต่ถึงแม่จะเชื่อยังไงนะแม่ก็พูดนะ
ครับ ครับ
ตอนที่แม่จะพูดเอาเป็นเรื่องจริงๆจังๆแม่จะนึกถึงแต่พระพุทธพระธรรม
ครับ ครับ
ตั้งแต่ไหนมานะ
ครับ
เขาพาไปแล้วแม่ก็ไปอย่างเขาอยู่
ครับ
ไม่รู้ไปดิ
ครับ
มานี่พอมาปฏิบัติธรรม ไม่ใช่แล้วเรารู้ต้นมันนี่
ครับ
โอ้ ดูเหมือนว่าเราจะรู้ว่าอันนั้นคืออะไรดูเหมือนว่าจะรู้เขาเด้รู้พวกที่เทพอะไรนี่แม่ถึงกล้าพูดออกมา ไม่มีใครหรอกก็พวกเรานี่แหละตัวเป็นมาก่อน
ครับ
เห็นนั่นเห็นนี่ก็เพราะเรานั่นแหละคือตัวเรานั่นแหละ
ครับ
มันแมนอีหลี
เพราะเราเคยเป็นมาก่อน
แมน
ครับ
เป็นสั้นเราได้รู้ แล้วมาชาตินี้คิดแม่ก็ไม่มันจะเหมือนจะมีเหมือนคนเหมือนแม่ไหม
ครับ
ไม่เอาพวกมึงขี้โลภว่าอย่างเงี้ยว่าเขา
ครับ
มึงโลภใจ
ครับ
ว่ากับเขา มันไปว่าไอ้ท่านี่
ครับ
มันจะเกิดเบื่อหน่ายเขาเลยดิ
ครับ
มันที่แรกมันจะมีเบื่อผู้ชาย ไว้ก็มองไปผู้ชายว่าเป็นพระใช่ไหม พระก็เป็นผู้ชาย
ครับ
เบื่อเลยป่ะ เบื่อพระเลยป่ะ
ครับ
ก็ไม่ไปว่าหรอกจิตมันเบื่อ
ครับ
มันเอาไปมากแล้ว มาเห็นว่า ผู้ชายก็เป็นอย่างนี้พระก็มาเป็นอย่างนี้
ครับ
ดูเหมือนว่าทุกคนก็มีกิเลสหมดไม่สังเกตนะ
ครับ
ก็มีกิเลสของพระ
ครับ
เพราะว่าเราเห็นว่าตัวเขาน่ะเป็นยังไงเป็นยังไงมันรู้น่ะมันรู้ว่า
ครับ
ถึงจะเป็นพระก็ตามก็มีกิเลสอยู่
ครับ
ทุกคนมีกิเลสแม่มองออกโอ้
ครับ
พอมองมานี่ปั๊บ พระทำไมต้องมีโยคีแม่จะดูอย่างนี้ดิมันเป็นไปเองเนี่ยมันไปของมันเองดิ
ครับ
นี่บอกเอ๊ พระก็มีผู้หญิงมากมาย
ครับ
ก็มีเหมือนผู้ชายผู้ชายก็มี
ครับ
พวกโยคีนี่เป็นอย่างนั้นก็เลาะจะแหละเนาะพูดตรงๆเขา
ครับ
ไปเนาะ
ครับ
เราดูเขาดูไม่ใช่ว่าดูคนเดียวดูหลายดูไปหมดนั่นแหละ
ครับ
โอ้วันนี้ก็มาเจออะไรที่ว่า ไปเทศเป็นเทวดา
ครับ
เทวดาโอ้ เทวดาก็มี นางฟ้านางสนม เป็นกี่พันกี่โกฏ
ครับ
โอ้เบื่ออีเลยบ้านี้
ครับ
เบื่อไปเบื่อมา สูงขึ้นกว่าเก่า สูงโอ้พวกนี้ยิ่งโลภใหญ่
ครับ
ไปอีกเลยบ้านี้โอ้ยสูโลภยังมาเบาบ้านี้มันมาตอนมันย้อนเนี่ยมันอยู่ดีมันย้อนมา เขากราบงกงกเนาะเขาไปทานเนาะ เขาก็อยาก ร่ำอยากรวยอยากเป็นเศรษฐีก็ว่าไป
ครับ
ขอให้ผู้ขาได้เป็นทั้งจันทั้งสีด้วยเขากราบ ไอเราเหรอ ทุกเสียวสำนันบอกความคิดของแม่ว่าแม่อยากให้เขาได้กว่านั้นไม่ไปว่าไปดูถูกอะไรดิ
ครับ
ไม่อยากเอาแค่นั้นแม่อยากให้เขา หลุดพ้นนั่นน่ะ
ครับ
แต่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรแต่จิตของแม่มันเป็นอย่างนั้น
ครับ
โอ้คนไป
ก็คงจะเหมือนคนที่อยู่ในเนี้ยที่อยากจะให้คนนู้นคนนี้ได้เหมือนตัวเองเนาะ ครับ
ของพ่อก็อยู่ตรงนี้อยู่
ครับ
ตรงที่แม่เคยเป็น
ครับ
กำลังงามทั่ว
เหมือนกันเหมือนกันแม่
งามจริงๆนี่ทุกอย่างงามหมดมันก็นึกถึงตัวบัด
ครับ ใช่
มันก็หวนกลับมา โอ้
ครับ
พูดตรงๆคือโลกสวย
ครับ
นี่ตัวนี้เขาเรียกโลกสวย
ถูกถูกครับ
นี่ตัวธรรมตัวนี้คือโลกสวย สวยหมดเลย
ครับ
เออบาดนี้มันสวยก็นึกอะไรก็สวยไปหมดดูบาดนี้จิตมโนไปได้บาดนี้
ครับ
เออไปอย่างนี้กูควรเดินอย่างนี้กูควรพูดอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
แม่เจอมาแล้ว
เป๊ะเลย
รู้จักอะ
ครับ
ไม่งั้นแม่จะรู้บอกเขาอีกโอ้ย
ถูก ถูกครับ
เออ ของจริง
ครับ
ไม่ใช่อย่างนี้หรอกคุณ
ครับ
ไม่เอาอะไร
ถูก
<laughs> ใครจะเป็นยังไงกูก็ไม่สน
ครับ
มันมองว่าจะเป็นคนดีอยู่บ่สิเอาแม่ก็เคยว่าหลวงพ่อแล้วล่ะ แต่มาเจอแม่เองมัน
ครับ ครับ
เนียนเอามันเป็นช่วงระยะตอนที่เราปฏิบัติเท่านั้น
แต่มันจะพิจารณาตามเหตุนะแม่เนาะ
แม่นแม่น
ครับมันจะพิจารณาด้วยปัญญาหรอกว่า ใครที่จะช่วยหรือไม่ช่วยหรือยังไง ครับแล้วมันจะไม่
มันเป็นเฉพาะเวลาเราภาวนาเท่านั้นแหละ
ครับ
แต่เงินมันก็ธรรมดา
ครับ
พอเหตุมันมาปะทะทันทีนี่ปั๊บมัน
ครับ
จิตก็มันจะตอบอย่างนั้นเฉยๆมันจะจิตของมันจะตอบอย่างนั้นเฉยๆจะไปที่ตายคือยังในกูก็ตายคือกันนะมันตอบออกมาเลยเห็นบ่จิตตอบจิต
ครับ ครับ ครับใช่ครับ
แต่พอเราออกจากนี่ปั๊บมันก็มีนั่นเห็นบ่
ครับ
เป็นจังซั่น
ครับ
แต่ไม่มาละบาดนี้มันยับยั้งได้
ครับ
มันไม่ได้เกิดประโยชน์สำหรับเรามันก็มองลงมา
ครับ
เป็นประมาณกลางๆไกลๆว่าเออซึ่งออกไปซอยเพิ่นได้มันก็บ่ได้ดอกเนาะเพิ่นก็สิตายคือเก่าดอกเนาะเนี่ยเห็นบ่
ครับ ครับ ครับ
มาได้ก็บ่ได้อันซอยเพิ่นหันใจดอกเนาะนั่นเห็นบ่ลงมาแล้ว
ครับ ใช่ ใช่ครับ
มันเป็นจังซี่
ครับเนี่ยบางทีพอเข้าใจใหม่ๆ เป็นเยอะแบบ
เห็นนี่แหละ
อยากไปช่วยคนนู้นคนนี้
เออเขาโลกสวย
ครับโลกสวยปรุงแต่งไป
อยู่ระหว่างโลกสวย
ครับ
เออมันก็เลยขี่รถไฟใส่มาไปสิ
ครับ
เฮ็ดเอาโลด
ครับ
เฮ็ดได้สิคน
ครับ
มันอยู่นำความพยายามของเฮานี่ล่ะ
ครับ
เออทำเรื่อยๆต่อเนื่องเนื่อง บุญเราของเรามันไม่ขาดตอนนี่
ครับ
ถึงเต็มช้ามันก็ค่อยเต็มขึ้นเต็มขึ้นเต็มขึ้นก็เอิ้นบุญเต็ม
ครับ
บุญเต็มมันก็ได้ของมันเองดอก
ครับ
มันรู้ในตัวของมันเองดอก มันรู้ของมันเองว่าตัวเองได้อะไร
ครับ
ถึงมันมีสงสัยมันก็มีมันต้องมีบุญของเราถึงสงสัยก็แล้วกันนะ
ครับ
ขอให้ทำไปเรื่อยๆ
ใช่ครับแม่
อีหลีแม่ก็ไม่นึกว่ามันจะไปเจอไอ้ที่สงสัยเท่าไหร่หรอก พอเจอปั๊บนึกว่า เห็นอันนี้แล้วก็เห็นอันนี้นึกว่ามันจะไม่สิ้นนะ ก็มีอยู่น้อยๆคือว่าล่ะ
ครับ
เพราะว่าหยุดจนมาถึงตอนหยุดคิดอะบัดนี้
ครับ
หยุดคิดได้อีท่าไหนวะ เขาก็มา โอ้ มึงหยุดได้เพราะว่ามึงเบรกมึงลัดหน้าแล้วมึงไปไม่ได้ว่ะโอ้
อืม อืม นี่แหละแม่ทำไม
เห็นบ่
คนเรามัน ทำไมมันสติมันตั้งมั่นไม่พอมันก็เลยเบรกไม่ได้ ครับ
มันขึ้นอยู่กับคำกำหนดเราด้วยดิบัด
ครับ
ตอนเป็นออโต้ต้องประคองจนให้มันเป็นออโต้แต่พอเป็นออโต้มานี่
ครับ
เรา เขาทำของเขาวัน
ครับ
ที่มันเห็นนั่นเห็นนี่สภาวะธรรมเราเกิดหรือว่าปัญญาเราเกิด เขาทำของเขา
ใช่ ถูกครับ
เขาทำของเขาตลอด
ครับ
ถึงยังไงให้ขอให้ข้ามตรงนั้นก่อน
ครับ
พอข้ามมาปั๊บก็พวกคุณก็จะพึ่งว่าตัวเองได้เลยนะไม่ใช่
ครับ ครับ
ไม่ใช่
ถูกครับแม่
อีหลีแม่ก็ประคองอยู่อย่างนั้นแหละจน3 ปี 4 ปีเนี่ย
ครับ
โอ้ยทุกวันแม่ก็ยังทำอยู่ดิว่าปล่อยมันดิ
ครับ
ถึงบางทีเวลาเราพูดเนี่ยแม่จะไม่ทำหรอกแต่เขาทำของเขา
ครับ
แต่เวลานิ่งปั๊บ มันชัดไงมันชัดมาพร้อมเราไงแม่ได้รู้จัก
ครับ ครับ
หรือว่าจิตแม่นิ่งไปแล้วนี่เขาคุยอยู่ใช่ไหมเขาก็ทำของเขาอยู่
ครับ
เขาจะไม่ได้ยินนะ
ครับ
วันนี้สมมติว่าเราไม่พูดนั่งคนเดียว แม่จะได้ยินเลยว่าเขาว่าอะไร
ครับ
แม่ก็อ้าวตามเขาไปบางทีก็ ยินชัดชัดขึ้นชัดขึ้นแต่ของคนอื่นไม่รู้เป็นยังไงนะแม่ไม่รู้จัก
ครับ
แต่มีของคนหนึ่งแม่ได้ยินเขาพูดออกมา มันจะค่อนข้างเหมือนของแม่
ครับ
แต่ป่านนี้เขาคงจะเข้าใจแล้วเขาเพิ่งมีความรู้สึกเฉยๆรู้สึกว่ามีคนพูดกับเขาเขาว่างี้
ครับ
คุณอะไร คุณอะไรนะที่ ผู้ชายคน
อ๋อโทรมาใช่ไหมฮะแม่
ไม่
ครับ
เขาโทรมาคุยกับแม่แล้วก็ว่า
ครับ
ผมนอนอยู่มันดูเหมือนมีคนพูด ออกมาจากปากผม
ครับ
แม่เลยรู้เลยเพราะว่าแม่เป็นอย่างนั้นตั้งแต่เริ่มเข้าไปนอนอยู่ที่นั่นแรก
ครับ
แต่ไม่ใช่ว่าคุณได้อย่างนั้นคุณจะจบไม่ใช่
ครับ
ยังไปเจอด่านประขนาดนั้นจริงๆ
ครับ
เห็นบอกว่าโอ้ กูได้แล้วนี่ไม่ใช่
ครับ
แต่ แต่แม่เคยเห็นครูบาอาจารย์ท่านพูดอยู่นะครูบาอาจารย์ รุ่นของพ่อลิงดำเนี่ย
ครับ
มีผู้พาเราเดินธรรม อย่างแม่นี่มีสามสี่ พาเราเดินธรรมตลอด ท่านก็เปรียบให้ฟังว่าคนโน้นคนนี้ท่านก็เล่าอยู่แต่แม่ไม่เอามาพูด
ครับ
แต่มันเป็นอย่างท่านพูดเวลาไม่สังเกตตอนเวลาแม่ทำวัตร
ครับ
เสียงมันจะไม่ใช่เสียงเรา แล้วบาดนี้ บางเสียงจะเป็นอย่างนี้บางเสียงจะเป็นอย่างนี้ก็เหมือนกับที่แม่เป็น บางเสียงจะเป็นผู้หญิงเป็นเด็ก จะเป็นเสียงโอ้ไปทำที่แรกที่น้องชิงซูมีสามสี่
ครับ
เสียงแรกนี่เสียงยาน เสียงที่กลางนี่เพราะนุ่ม
อืม
เสียงที่สามแหลมคม
ครับ
เสียงที่สี่ประกบทั้งหมด รวมทั้งเรา
อืม ครับ
ผู้นำทำให้เรา
ครับ
ทุกวันนี้ยังเป็น
ครับ
บางทีแม่นั่งอยู่เงียบๆโอ้มาแล้วหรือพ่อใหญ่นี่ปากกูว่า
<laughs>
ผมก็ฟังอยู่งั้นแหละฟัง
ครับ
ทุกคนก็คงจะเป็นเหมือนแม่อยู่แหละแต่เขาจะได้ยินเหมือนแม่ไหม แต่หลวงพ่อไม่เห็นพูดสักที
ครับ
ท่านไม่เคยปฏิบัติอย่างแม่หรอกมั้ง
อาจจะไม่มีของเก่าไหมครับแม่
ท่านปฏิบัติเป็นอย่างนี้
ครับ อืม ผมก็ไม่เคยผมก็ไม่มี ครับ
มันก็มีเป็นบางคนแต่คนนั้นเขาเดี๋ยวก่อนคนนั้นเขาชื่ออะไรนะ
ครับ
อะไรชัยหรืออะไร
อืม ครับ
เขาเคยส่งให้แม่แม่เลยรู้
ครับ
แต่เขาก็มาบอกว่าเขาไม่มีธรรมแล้วแม่ก็เลยหยุด
ครับ
ไม่ใช่พอคุณเกิดอันนี้ปั๊บคุณจะหยุดนะ
ครับ
นั่นคือตัวหลอกอยู่
ครับ
นี่นะไม่ไปได้
ครับ
โมเมนว่าพ่อได้มีอาการทั้งสี่แล้วนี่ มันจะจบไม่ใช่
ครับ
ไม่งั้นแม่จะวิ่งไปตามหลวงปู่วิ่งไปหาคนนั้นคนนี้จริง
ครับ
ห่วย ผู้ใดว่ากูโง่อยู่นี่
ครับ
ถามผู้ใดว่าปากกูเว้านี่
ครับ
จนพ่อใหญ่เฮ็ดจังซี่ว้า จบ
ครับ
บางคนก็เคยมาอยู่ดิ พากันไอ้พวกนักปฏิบัติเนี่ยเขาว่า
ครับ
แต่ทำไมมีเสียงอย่างนี้คือเป็นอันนั้นอันนี้เขาว่า
อืม
มันก็เลยว่ามันได้ละมั้ง
ครับ
มันได้แต่ยังไม่สุดหรอกคุณยังไม่สุด
ครับ ยัง ยัง ยังไม่สุดเหมือนที่แม่บอก
มันแค่ว่าคุณไม่หวนกลับเฉยๆนี่คือความจริง
ครับ ครับ
บางคนแม่ก็สังเกตคนออกด้วย ปฏิบัติธรรมอยู่บ้านไม่ได้หรอก มีสมาธิไม่ใช่ถ้ามันเกิดแล้วอยู่ที่ไหนก็มีสมาธิ นี่คือความจริง
ใช่
อีหลีแค่ว่าหลับยังไม่นี่มันก็ชวนเรานั่งแล้วมันบอ
ครับ
สมาธิใช่ไหมวะ ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ
ที่ไหนก็มีหมด ถ้ามันเป็นอย่างนั้นแล้ว
ครับ
นี่คือความจริง เอ้า มันก็มีศีล สมาธิปัญญา
ครับ
มัน เป็นหนึ่งอยู่ไหนมันก็ไปแล้ว
ครับ
ไม่ว่าเรียกที่นั่งล่ะ ขอให้มึงเงียบนิดเดียว กูได้ยินเลยกูรู้หมดเลย
อันนี้ถูกต้องเลยแม่ ถูกต้องเลยครับ ครับ
แม่นตัวเนาะของมันอยู่น้ำเฮาแล้ว
ใช่
ไม่ว่าคุณจะ อ้าปากหรือไม่อ้าปาก เขาก็จัดการของเขาไปแล้ว
ครับ
เออ ไอ้ที่ไม่ได้คิดเลยเนี่ยก็คือเขาไวนั่นเองเพราะไงจะบอกข่อย
<laughs> ครับ
เบรกก่อนเนาะตบหัวปัดหัวแดงลงบ่ได้คิดกับตัว
ใช่ ครับ
ก็เลยโอ้ยอีพ่อใหญ่เอ้ย
เนี่ยบางคนว่าทำไมถึง หยุดคิดไม่ได้ เพราะเขาไม่มีสติไม่เคยที่จะ
เขาหยุดคิดยังไม่ได้ยังไม่ถึงขั้นนี้
ครับ
บางทีมันก็เป็นอยู่หรอกแต่คุณไม่สังเกตยังไงเล่า
ถูกครับแม่
โอ้ย
ไม่สังเกตไม่สังเกต
ของตัวเอง
ครับ
นั่งเฝ้าอยู่งั้นน่ะ
ครับ
เถียงเราต่อไปเลย
ถูก นี่ขนาด จี้ให้หยุดยังไม่เห็นเนี่ยบางที
นอกจากนั้นก็คือคุณไม่ได้ปฏิบัติ
ครับ
คุณมาว่าเอาเลยมันก็ไม่เห็นจริงๆ
ครับ
อีหลีเด้นี่ก็ได้ เอา มันสิเห็นจังได้คันเจ้าลองเอาปริยัติมาอ่านก็จบคือกันละ
ครับ
แม่นว่า
ครับ
มันสิอยู่ได้จังไดบาด
ครับ
เจ้าสิเห็นหมู่มันหยุดหรือ
นั่นแหละทำไม
นั่นแม่นบ่ล่ะ
ทำไมหลวงพ่อ ครูบาอาจารย์ถึง ต้องมาสอบอารมณ์ใช่ไหมครับแม่นี่แหละก็คือนี่แหละ เข้าใจว่าทำไมครูบาอาจารย์ ต้องสอบอารมณ์
สอบอารมณ์ตอนท่านสอบอารมณ์ท่านดูสภาวะธรรม
ครับ
มันจะมีขั้นของมัน
ครับ
อย่างแม่นี่ ไม่มีนับหนึ่งไม่มีนับสองไม่มีอะไรหรอกมีแต่ว่า อันนี้กูก็จือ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 กูก็มึงถามมากูก็ตอบได้ตอบได้นี่คืออะไรเนี่ยแค่นี้ไม่สนใจหรอกว่าหนึ่งว่าสองว่าสามไม่สนใจว่าญาณอะไรญาณอะไร
ครับ ครับ
มรรคเหมือนกันแม่ก็เหมือนกัน
ครับ
แม่ก็รู้สึกเหมือนกันเลยนั่นนั่นมันแมนบ่ล่ะ
ครับ
มันเป็นความอย่างนี้ซื่อ
ครับ
ถ้าเราเป็นหนึ่งแล้วศีลก็อยู่ในเรานี่แหละไม่ต้องมาถามหาตัวไหน
ครับ ใช่
ความรู้สึกมันก็ออกมาเลยทันทีสิ่งนี้จะผิด
ครับ
มันจะไม่มันครอบปั๊บมันทำไม่ได้
ถูกครับแม่ศีลมันจะครอบอยู่แล้ว ไม่ต้องมาใช้ความพยายามรักษาด้วย
แม่นถึงมาเราเนี่ยบางทีเราคิดอยากมันบ่
ครับ
แค่ยื่นมือไป มันบอกเราแล้วว่านี่ ถ้าน้อยก็ประมาณมันไม่เป็นไร ถ้าจับขึ้นมาเลยมันเยอะมันจะรู้
ครับ
โอ้ยมันหลายตัวนี่กันกินผู้เดียวมันผิดเอาเอาไม่ไงมาแบ่งกัน
ครับ
มันเป็นไปได้อีท่าไหน
ครับ
มันครอบไปแล้วไม่มีใครบอกมันหรอก
ครับ
นี่แหละก็คือว่าศีลก่อ
ครับ
นี่แหละมันมาอยู่นำกันแล้ว มันเลยเป็นศีลเป็นบวร นี่คือความจริงในตัวหนังสือ
ครับ
ไม่เชื่อไปเปิดดู ไม่รู้ว่าใครเป็นหรอก แต่มันเป็นอย่างนั้น
ครับ
มันมีแบบนั้น
ครับ อันนี้ถูกต้องเลยแม่ มันจะพิจารณาเองเลยแหละว่า
แม่น มันรู้ผิดรู้ถูกของมันตรงหน้า
เหมือนเรายังเห็นเราอยากจะฆ่ามดฆ่าแมงเนี่ย
เออ มันยับ
เออ มันยับยั้งเลย มันจะนั่นเลย อัตโนมัติเลย
แม่น
มันจะไม่ไป ไม่ต้องไปนั่นเลย มันจะ
คำพูดก็เหมือนกัน เช่นคำพูดอย่างเงี้ย บางทีเราเคยพูดนี่ไม่ดีเนาะ ว่าตรง
ครับ
แค่ว่าเราคิดว่าจะพูด มันก็เบรกแล้ว
ครับ
มันอยู่ในศีลแปดไหม อยู่ในมรรคแปดไหมล่ะ
ใช่ครับ
วาจา
ใช่ครับ
ว้าย
ครับ
หาว่าเนาะ
ไม่ต้องไปพูดเรื่องมรรคเรื่องอะไรเลย มัน
บ่ต้องไปนับ มันเกิดของมัน มันรู้ของมันเอง
ครับ
เออ แต่ไม่ได้ว่าไม่ได้อยู่ในมรรคแปดนะ อยู่
ครับ
แต่สำหรับแม่ไม่นับเฉยๆ
ถูก
ไม่นับหนึ่งนับสอง
ถูกต้องครับแม่ มันไม่จำเป็นต้องไปไล่ขนาดอย่างนั้น
อ๋อ แม่ก็เลยมาสังเกตคนไล่คืออ่านมาแล้ว
ครับ
อีหลี
ครับ
เออ อ่านเรียบร้อย
ถูก ไม่จำเป็นต้องไล่เลย
มันก็เลยรู้อยู่ รู้ว่าที่หนึ่งที่สอง
ครับ
ว่านี่คนที่ไม่รู้ที่หนึ่งที่สอง มันมีอาการอย่างนี้ อันนี้มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้ มันรู้สึกอย่างนี้ อย่างนี้ นี่คือไม่มีที่หนึ่งที่สอง
ครับ ครับ